สี่โลสามนะครับ ปลาตัวไซส์แต่วันนี้ขอไม่กินนะครับมันท้องมันไข่มาก
Okay.
เราต้องปล่อยครับ เพื่ออนาคตข้างหน้า ไปลูกไป ไป Let's go.
ไปนี้ โจ้ ไปเรื่อย อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพบกับช่องเบียร์เด็กสายคลองนะครับ
Okay.
วันนี้ เราจะมาพบกับไม้ ไม้เดิมแล้วนะครับ วันนี้ คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมา ไม่เตรียมพร้อมอะไรครับ พอคลิปนี้มาเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับ เตรียมเหยื่อเตรียมคัน วันนี้เอาคัน stream ครับ คัน ยู แอล stream ครับ ประกบกับ อาบู บี เอฟ แปด ครับ มาลองดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง เหยื่อปลาช่อนปลาเบ็ด จะมันแค่ไหน ไปชมกันเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ไปกันเลย มาดูกันครับวันนี้ครับ จะเป็นยังไง ดูไม้ครับ น้ำลดเยอะมากครับ วันนี้เอา อาบู บี เอฟ แปด มาครับ คัน stream ถ้าโดนตัวใหญ่ก็จะ เยอะมันสักหน่อยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เหยื่อใครเนี่ย เพียบเลย วันนี้วันหยุดของเกาหลีนะครับ คนตกปลาก็จะเยอะหน่อย แต่ส่วนมากเกาหลีเขาไม่มาครับเขาจะมาวันเสาร์ วันอาทิตย์เขาจะไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์กัน เขาไม่ค่อยเห็นมาครับ วันเสาร์นี่จะเยอะ ลองเปลี่ยนมุมดูนะครับ จอห์นมาร์ค เฮ้เฮ้ ฮะ ปลาช่อนโดด ช่อนบ้าอะไรมาโดด ไปเรื่อย กินคัน ยู แอล สักบาทหน่อยดิ ปลาเล็กแน่นอนเลยนี่ ปลาเล็กกัด สะดุ้งเลย
สามไม่ไหวว่ะเบียร์
ทำไม ทำไม มันรับซีป่ะ
หนึ่งห้า ตีหนึ่งสามแปดใช่ไหม
ใช่ เหยื่อผมห้าตัวมันหายไปไหนหมดวะ โอ้โห พอดีหนึ่งทับสี่เนี่ยนะกอยันพื้นนู่น ตึกตึกอยู่ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว โอ้ยไม่สู้ไม่อะไรเลย ฮะ
เต็นท์เป็นไงเต็นท์คัน
ก็ดี ก็รู้เรื่องเออก็รู้เรื่องว่าปลา แต่ไม่สู้เลยว่ะปลาขาวเลยแม่ง ดูดิ ไม่สู้เลยแม่ง โอ้ย
ขนาดคัน stream แล้วเนี่ย
ไม่สู้เลย เบรกก็ไม่ได้แข็งเลย ให้ปลาดาบนี่มันเบาอ่ะ มันไม่แรงว่ะ เอาเลยครับ ก็โอเคอยู่นะ ไซส์นี้ <laughs> เซนก็ดีนะ รู้เรื่อง พอได้เยอะ ดูดิ ตัวยังใหญ่อะแต่ว่าไม่แรงอะ <laughs> มาขึ้นมาเหอะขึ้นมาเหอะ
ขาวหรือปลาผานาค
ปลาขาว
ปลาขาวไม่แรงเหรอ
ไม่แรงเลย อุ้ย เอาละยอมเหอะ อุ้ยเชี่ยเกือบล่วง เอาเหอะ ให้สวยครับ ไปหนู
Okay.
แรงเบาเกินนะเองนะ ถ้าเบสปลาช่อนอย่างเงี้ยโดนนี่จะได้มัน เอาแล้วฮะ จานมาร์ค ไปเล่นหน่อยดิ ไปเบรกออกไป <laughs> อืม ไซส์นี้ โชว์ ไปเรื่อย อือหือไซส์นี้ อือหือมันเงียบดีจริงนะ โชว์หน่อย โชว์ตัวหน่อย ไปตัวไม่มีที่ใส่ ถามพี่กุ๊กหน่อยดิ เอาโชว์ตัวหน่อย อืมอยากโดนคัน ยู แอล จังเลย
มีสูตรอยู่ไอ้หนู
โชว์ตัวหน่อยดิ อืมใช้โอเค อะไรนี่ ได้สองนะครับเนี่ย อือหืออือหือ โอเค <laughs> เกือบติด เฮ้ย โดนว่ะ
เกตเหรอ
โอ้โหวันไหนรู้เลยดิ วันไหนหรือปลาช่อนตัวยังใหญ่ รู้แล้วน่าจะใหญ่
ใช่ช่อนอเกต ตอนไหนเปล่า
วันไหนแล้วดิ
อืมเกตทองทองเนี่ย
ว่าโอ้นึกว่าเป็นอันนี้
ตึกเหรอ
ตึกเลยแล้วก็ แล้วก็หลุดนะนี่ก็ติดไม้อะ สุดว่า <laughs> ได้เกตครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหถ้าโดนเข้าไปนี่เป็นไงวะนี่ นะครับ เอาเลยครับ อะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้ครับรู้สึกว่าแรง อะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้โอ้แรงดี แรงดี แรงดี เฮ้ย ปลาพี่พปลาพี่ศพเงา เอาวะ เอาวะปลาพี่ศพเงา แรงดี ไม่รู้ ปลาพี่ศพยาวครับ ปลากระบอก แรงดี แรงดีฮะ ปลากระบอกแรงดีฮะ แรงดีฮะคัน ยู แอล ถ่ายรูปก่อน มีตองอะไรครับ กัด ให้เดี๋ยวรู้ว่า เขาเรียกอะไรไม่รู้เขาเรียกเม็บหรือเปล่าครับ ไอ้เชี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไอ้สวยๆเยี่ยมันมัน <laughs> ไอ้สวยๆเยี่ยมันมันครับ มันมันโอ้โห แรงจัด แรงจัด แรงจัดครับพี่น้อง แรงจัดครับพี่น้องไม่เล็กนะครับ
Okay.
ไม่เล็กนะครับภาษานาค ภาษานาคนะครับ กัดเม็บครับ อือหือ อื้อหืออื้อหือสีสวยด้วยนะครับ ตัวนี้ สมบูรณ์ครับ ร่างกายแข็งแรง อื้อหืออื้อหือ สวยนะฮะ อือหือ เอาเรื่อง ไอ้นี้ครับ เอาเรื่อง ทีนี้เอาเรื่องนะครับ ไอ้นี้ สวยนะฮะ สวยสวยครับ แข็งแรงนะฮะ ไป
I love you.
โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ไซส์นี้ยังเอา <laughs> ไซส์นี้ยังเอานะครับ หลุด เอาแล้วครับ จานมาร์ค ดุกรัสเซียครับ
Okay.
โชว์หน่อยพี่ เออเฮ้ออ้วนปาก เค มาลองตรงน้ำไหลดูนะฮะ จังหวะนี้ น้ำไหลน่าจะมีครับ กัดแล้วครับ มีไล่ตามครับ เอาแล้วครับ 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 ไซส์สวยๆครับ อื้อหือ อื้อหือ ได้นะครับ ไซส์นี้ แจ่มครับ แจ่มไซส์สวย
Okay.
แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อยากได้ที่ตักเลย ที่ตักยังไม่มา สั่งแล้ว ขออนุญาตยกนะฮะ โอ้โห ดีดี ไซส์สวยนะครับ ไซส์นี้ ที่บ้านเราก็ถือว่าหายากนะฮะ บ้านเราก็หายากนะครับ ปลาซานาคไซส์นี้ฮะ โอ้ นี่สวยนะฮะ ถือว่าไซส์ดีครับ แจ่มๆนะฮะ คัน ยู แอล รอบ บี แปด ครับ บู บี แปด จำ อื้อหือ ไซส์นี้ ถ้าเปรียบเป็นบ้านเราก็จะเป็นกระสูบนะครับ
Okay.
ในนี้นะครับ บ้านเราก็จะกระสูบดีๆนี่เอง สานาคนะฮะ ครับสวยๆครับ ต่อเลย แบบนี้ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้โหสะดุ้งเลยแม่งกระโดดเลยอะ กระโดดเลยอะใหญ่ไหมล่ะครับ โอ้โหได้คลิปด้วยไอ้สัตว์ เฮียโดโคตรใหญ่ ได้คลิปอยู่ได้คลิปอยู่
Okay.
แม่งยังใหญ่เลยครับ เฮียงัดไม่ขึ้น โอ้โหโอ้โห เย็ดโด โอ้โห มาแล้วมาร์คแม่งงัดไม่ขึ้นจริงโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบรกวันก่อน เช็ดโด โอ้ยปลาช่อนใหญ่ครับมีไซส์มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ ผิดคลิปใหม่ดีกว่า
แต่เราคือ
ไม่ขาดสายพีสองมันนะ
อืม
ปลาบ้านนี้ตัวกระติกลิกกลัวแต่มันหลุดนี่แหละปัก
แต่เขาออก
ตัวเบ็ดมันน้อย
ต้องรถเก็บหักอ๋อ
กิ๊บก็น้อยความเนี่ย ยังว่าจะงัดแห้งมาเลยปล่อยมันกัน กันมือกัน หลุดซะ
ลงขาได้ขนาด
โอ้ยดูดิดูดิดูดิจานกุ๊กมามา โอ้ยเอาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีท่าตีท่า
เออตรงนี้ยังไม่ เอาเอาคืนแล้วคืน
ไม่ได้นั่นมันยังแรงอยู่เลย เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยว่าจะมาหาตัวห้าโลซะหน่อยวะ ไม่ข้างก็ไม่มี ทำไงวะเนี่ย ฮะ โอ้ยัดโดว่าจะปล่อยซะหน่อยวะ เอากบสายไปเลงมาหน่อยดิ มาลองตกดูดินี่เผื่อมันกัดนี่ เผื่อมันกัดกบไหม เอาก็จะเอากบมาตีไง เผื่อมันกัดกบ เหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยแล้วขึ้นนะ มาปลุกมาเปิดมา กัดเข้ามุมปากด้วยนะมั้งนี่ กัดดีปะวะ โอ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยดูตัวดี ลงไปทำไม ปักโอ้ยมันจะปักมือ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เย็ดโด ไอสัตว์กูจมเลย โอ้ตรงนี้ก็เป็นน้ำเหรอวะ โอ้ใหญ่อยู่ สี่โลสามนะครับ ปลาตัวไซส์แต่วันนี้ขอไม่กินนะครับท้องมันไข่มาก
I love you.
เราต้องปล่อยครับ เพื่ออนาคตข้างหน้า ไปลูกไป ไป
Okay.
เย็ดโด สี่โลโดนถีบไปแล้วครับ กินเลย